โอเคค่ะ ขออนุญาตเดินค่ะ
สวัสดีค่ะ
เข้าประเด็นเลยค่ะ
ครับผม
เราสุดสัปดาห์มีร่วมงาน
ได้ครับ
fan meeting เกาหลีอันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม
ให้พี่หน่องพี่ปัด
อะไรพี่เขาถามว่าอะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
ครับผมก็ทางผมทางบอยแล้วก็ทางพัทเนี่ยก็เปิดบริษัทหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าบีกูนะครับผมก็ร่วมกับทาง
สุดสัปดาห์ค่ะ
ครับผม
ก็คือ
ครับผมจริงๆคือทางครอบครัวเรากับทางสุดสัปดาห์เนี่ยจริงๆร่วมงานกันมานานมากๆแล้วถ่ายหนังสือถ่ายแฟชั่นอะไรกันมาเงี้ยครับแล้วก็ อันนั้นเป็นทำงานในฐานะที่เราเป็นนักแสดงเป็นศิลปินเนาะจนวันหนึ่งก็พวกผมบ้านผมเองก็ทุกคนก็โตขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เริ่มที่จะมองการทำงานที่เป็นเบื้องหลังแล้ว
ครับผม
อืม
ก็มีโอกาสได้คุยกับทางพี่พีททางสุดสัปดาห์ว่า
ครับผม
บอกพวกทางธุรกิจทางด้านแฟนมีตอะไรเงี้ยครับมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยจนก็เลยได้เป็นโอกาสที่ได้มาทำงานร่วมกัน
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เป็นจังหวะดีด้วยค่ะที่ทางสุดสัปดาห์เอนเตอร์เทนเมนต์นะคะตั้งแต่ปีที่แล้วเราเริ่มมีการจัดคอนเสิร์ตจัด fan meet ค่ะเราก็เลยได้มาคุยกับทาง B Good ก็คือทางพี่บอยพี่หน่องพี่พัฒน์นะคะแล้วเราก็เลยมาจับมือกันทำแฟนมีตติ้งพัคมินยองในครั้งนี้ค่ะ
ครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นพัคมินยองเป็นแบบว่าคนเปิดเลยคะ
ก็ด้วยโอกาสที่เข้ามาพอดีแล้วก็ เป็นอยู่ในช่วงที่ซีรีส์เขา on air ด้วย
ใช่
ครับผม
นะครับผมแล้วก็เพิ่งจบไปนะครับผมเรื่อง Marry My Husband นะครับก็กระแสดีมากๆนะฮะ
ค่ะแล้วก็พอพูดถึงคำว่าพัคมินยองในเลขาคิมทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้วเพราะเขาโด่งดังมากอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ทุกคนจะรู้จักเขาอยู่แล้ว ใช่ๆก็เชื่อว่าแบบพอพูดชื่อไปปุ๊บทุกคนจะ
อืม
get เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ คือเรียกได้ว่าเป็นคนที่เรารู้สึกว่า เข้าถึงได้ง่ายแบบว่ายังไม่ใหม่เกินแล้วก็มีแฟนคลับที่แบบอยู่ในหลายๆ range ของอายุอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอประกาศไปปุ๊บก็คือฮามากงานก็ได้เข้าไปดู feedback ยังไงบ้างคะ
feedback ดีเลยนะครับเพราะว่าเหมือนกับพอคนรู้ว่าจะมาคนก็แบบกรี๊ดกร๊าดเนาะแล้วก็พิมพ์เข้ามากันใน
ใช่
DM เยอะพอสมควรเนาะ
ค่ะใช่
ครับด้วยความที่
ครับผม
เลย
พัคมินยองเองเขาไม่เคยจัดงานแฟนมีตที่ไทยเลยครับนี่ก็
ใช่
อืม
คือเป็นครั้งแรกเลยที่เขามาจัดงานแฟนมีตติ้งแล้วก็ที่สำคัญคือในเอเชียเนี่ยก็คือมีแค่ที่ญี่ปุ่นกับที่ไทยแค่2ที่เท่านั้น
อืม ใช่
ใช่ครับ
ครับผมที่เขาจัดงานแฟนมีตติ้งด้วยครับ
ได้ข่าวว่า benefit เขาแบบเลิศอยู่เลิศ
benefit
ก็คือ
ปัง
ดีมาก
ให้สุด
เลย
ใช่ใช่
อืม
ก็คือไปแฝงตัวอยู่กับกลุ่มแฟนคลับเลยว่าอยากรู้ว่าเฮ้ยเขาอยากได้อะไรกันเขาชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็
ใช่ <laughs>
ใช่
รู้สึกว่าเราอยากจะเสิร์ฟให้ตรงกับจุดที่เขาอยากได้แล้วก็ราคาบัตรก็อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเข้าถึงได้แล้วก็ได้ benefit ดีๆด้วย
อืม อืม เพราะว่าแค่บัตร2,000ก็ได้ Hi Bye All แล้วนะ
ใช่
ใช่ได้ทุกที่นั่งเลยครับ
ครับ
อย่างเราสองคนเองเป็นแบบในฐานะแบบผู้จัดหน้าใหม่ที่แบบมาลงคราวเนี้ย
ครับ
เราแบบว่าต้องศึกษาอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษไหมคะ
เยอะครับ
เยอะเลย
ใช่เพราะว่าด้วยความที่อยู่แบบข้างหน้ากันมาแล้วพอมาอยู่ข้างหลังเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าวิธีการ เรียกว่า คือจริงๆกับผมอะต้องไปศึกษางานไปดูงานจริงเลย
เกาหลี
ใช่
ไม่ใช่
ไปดูงานแฟนมีตในไทย
ไปดูงาน
เรา
อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ลองไปเป็นแฟนคลับ
ใช
ใช่
บ้าง
่
ๆลองเข้าไปดูเลยใช่
ใช่
เข้า
ก็ไม่ได้แฝงก็คือเข้าไปเลย
เข้าไปดูตามปกติเลยเนาะแล้วก็อยู่รอจนจบงาน
แล้วก็ไปดูเลยใช่ครับใช่ครับ
ครับ
จนถึงขั้น Hi Bye วิธีการทำยังไงอย่างเงี้ย
ดูว่ามี benefit อะไรยังไงบ้างอะไรพวก
ใช่
ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่รู้ว่า
เนี้ยครับ
Hi Bye คืออะไรอย่างเงี้ยครับจนแบบอ๋อพอไปร่วมงานถึงรู้ว่าอ๋อคือการที่เขาไปเดินใกล้ๆไปทักทายอ๋อถึงรู้ว่าเรียกว่า
ใช่
Hi Bye อย่างเงี้ยมันก็คือต้องไปเริ่มจากจุดนั้นเลยครับ
โอ้เริ่มต้นแบบตั้งแต่ศูนย์เลยจริงๆแล้วครั้งนี้แบบว่าคาดหวังอยากให้แบบแฟนๆที่มาชมแฟนมีตแบบได้รับอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะก็จริงๆแล้วอยากให้ทาง แฟนๆพัคมินยองหรือว่าคนที่ชอบซีรีส์อยู่แล้วนะคะอยากให้เข้ามาซื้อบัตรกันเยอะๆนะคะเพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยทาง
ครับใช่
B Good เองแล้วก็สุดสัปดาห์เรามีความตั้งใจที่จะจัดแฟนมีตติ้งอยู่แล้วนะคะเราก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นราคาบัตรเองหรือแม้กระทั่ง <chuckles> คนหล่อ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นราคาบัตรเองแล้วก็อย่างที่บอกไปคือ benefit ต่างๆอ่ะดีมากๆนะคะก็ยังไงก็ฝากเข้ามาดูชมในส่วนของแฟนมีตติ้งพัคมินยองกันด้วยวันที่ 20 เมษายนนี้นะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยบัตรหลายโซนก็หมดแล้วด้วยนะครับผม
หมดไปแล้ว
ใช่มีโซนที่หมดไปแล้วบ้างแล้ว
แต่ว่าก็ยังมีในที่นั่งที่ดีๆเนี่ยยังเหลืออยู่นะ
ดีๆเหลืออยู่
ใช่
ครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้แล้วก็ที่สำคัญเลยคือทางพัคมิยอนเองเขาก็มีของที่เป็นของ
ครับผม อา
ขวัญ special จากเขาก็คือไม่ได้เกี่ยวกับเรานะครับเป็นทางเขาทำมาให้มาแจก
Special Gift ของเขา ใช่ ให้ ทุกที่นั่ง
ครับ
ซึ่งพวกเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะยังไม่รู้ครับ
เออ
ครับผม
ผมเป็นเซอร์ไพรส์ของเขาครับ
หรืออย่างเขาเองมีฝากมาบอกไหมคะว่าเขาแบบความตื่นเต้นหรืออะไรยังไงบ้างสำหรับ
มี
ก็ม
โอ้ยเขาฝากมามี
ีการแบบ
สุดๆเลย
วิดีจริงๆมีวิดีโออะไรมาด้วยค่ะ
ซ้อม ใช่ครับผมแล้วก็น่าจะมีโชว์ทำพิเศษจากเขาด้วยซึ่งพวกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ใช่
ค่ะ
ว่าเป็นอะไรครับผมใช่
ใช่เขาปิดยุ้ยอยู่อะค่ะแต่ว่าอยากจะทำให้แฟนคลับในไทยจริงๆ
ครับผม
ค่ะ
ว่างานนี้คือพลาดไม่ได้เลย
ใช่ครับผม
พลาดไม่ได้เลย
ชวนกันอีกสักนิดนึงดีไหมคะสำหรับแบบไอ้ที่นั่งดีๆที่ยังเหลือชวนกันอีกสักนิด
ชวนอีกครั้งค่ะ
อ๋อครับผมก็สามารถซื้อบัตรได้ที่เดอะคอนเสิร์ตนะครับตอนนี้บัตรมีตั้งแต่ราคา 2,000 3,500 4,500
ครับ แล้วก็ 5,500
5,500
5,500ด้วยครับผมแล้วก็ทุก
ใช่
บัตรทุกที่นั่งเนี่ยที่ซื้อไปเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นรับตั๋วเครื่องบินใน
อ
อาใช่
ประเทศ 1 รางวัล2ที่นั่งด้วย
า
ครับ
แล้ว
อืม
ผม
ก็ทุกที่นั่งทุกบัตรราคาได้ Hi Bye All ได้รับโปสเตอร์นะครับส่วน
ใช่ค่ะ
ในบัตร 5,500 4,500 ก็จะมีการสุ่ม group photo แล้วก็มีแจกโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นแจกรูปโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นด้วย
อืม
แล้วหลังจากนี้อนาคตทางสุดสัปดาห์แล้วก็บีกู๊ดจะมีอะไรมาแบบเซอร์ไพรส์อีกไหมคะ
ก็อยู่ในส่วนที่คุยกันอยู่
ก็จริงๆก็มีคุยกันถึงโปรเจกต์ต่อไปเหมือนกันครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบสรุปออกมาว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุยกันอยู่ครับ ยังไม่เคาะยังไม่เคาะ ใช่ครับ
ยังบอกไม่ได้แต่ว่ายังไงเดี๋ยวรอติดตาม Be Good กับสุดสัปดาห์ด้วยนะคะ
ครับผม
โอเคงั้นฝาก ผู้จัดหน้าใหม่หน่อยค่ะก่อนจะคอนเสิร์ตหน่อยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผมยังไงก็จริงๆต้องฝากทั้งคู่เลยทางสุดสัปดาห์ก็จริงๆ
อาใช่
ใช่
ก็แข็งแกร่งในด้านของการจัดงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ยังไงฝากบริษัท Be Good Entertainment นะครับแล้วก็
น้องใหม่เลย
สุดสัปดาห์ Entertainment ด้วย
ใช่ขอบ
ครับผม
ก็ฝากว่า
ค่ะ
อีกหน่อยจะมีโปรเจกต์ดีๆมาให้กับทุกๆคนนะครับได้แบบว่ารับรองว่า ตอบโจทย์ได้ตรงใจแน่นอน
อืม
ค่ะ
ครับผม
ครับผม
ยังไงก็เข้าไปติดตามได้ที่ทางพี่ๆทั้ง3ท่านพี่บอยพี่หน่องพี่พัฒนะคะแล้วก็รวมไปถึงของสุดสัปดาห์ด้วยค่ะ
ครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ